ปกติค่ะเวลาปลาเดินทางไกลๆใช่ไหมคะปลาจะเดินทางด้วยรถยนต์แล้วก็รถไฟฟ้าค่ะแต่พอเราเดินทางด้วย2อย่างนี้บ่อยๆนะคะปลาก็ได้รู้ค่ะว่าถ้าจุดหมายปลายทางของเราเนี่ยรถไฟฟ้าสามารถเดินทางไปถึงได้ก็ใช้เถอะค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะว่าการเดินทางด้วยการใช้รถยนต์ส่วนตัวที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ย1กิโลเมตรค่ะปล่อยก๊าซคาร์บอนมากถึง148 กรัมนะคะไหนจะรถติดเสียงแตรเสียงท่อ PM 2.5 อีกมลพิษเหล่านี้ค่ะส่งผลต่อสุขภาพทำให้การเดินทางในแต่ละครั้งของเราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมากๆ ถ้าเปลี่ยนมาเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเชื่อไหมคะว่าเราสามารถลดคาร์บอนและลดมลภาวะเหล่านี้ลงได้เกือบครึ่งนั่นจึงเป็นอีกเหตุผลค่ะที่หากไม่มีความจำเป็นหรือว่าถ้าจุดหมายปลายทางของเราเนี่ยสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าได้ก็อยากจะให้ใช้กันเยอะๆแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัวค่ะ และคลิปนี้ปลาอยากจะเพิ่มศักยภาพการเดินทางของคนไทยแบบ Lowcarbon ด้วยการท้าค่ะให้คุณทำสิ่งนี้ขณะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า นั่นคือการ 1 ค่ะลดพลาสติกปัจจุบันสถานีรถไฟฟ้ามีร้านอาหารมาเปิดเยอะเลยใช่ไหมคะถ้าเราพกภาชนะส่วนตัวมาเองหรือว่าแก้วน้ำมาเองแบบนี้นะคะก็จะช่วยลดคาร์บอนลงไปได้อีกค่ะจ่ายน้อยลงด้วยเพราะหลายร้านค่ะมีโปรโมชั่นนำแก้วมาเองลดราคาให้อีก ส่วนเรื่องการทิ้งขยะนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ย MRT เขามีนโยบาย Metro Go Green ค่ะเขาจะมีถังขยะให้เราแยกแบบนี้เลยนะคะดังนั้นก่อนทิ้งก็อย่าลืมแยกกันด้วยนะคะเพราะถ้าเราไม่แยกขยะค่ะขยะก็จะสกปรกพอสกปรกเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังบ่อฝังกลบกระบวนการเหล่านี้ค่ะก็จะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวนมากทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้น แต่ถ้าเราแยกนะคะขยะจะถูกนำไปรีไซเคิลค่ะยกตัวอย่างขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ1กิโลกรัมเนี่ยจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากถึง 0.63 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเลย นอกจากนี้ใครที่เป็นสายปั่นจักรยานค่ะ MRT สามารถนำจักรยานพับได้เข้ามาในระบบรถไฟฟ้าได้นะคะเพื่อสนับสนุนให้คนขี่จักรยานกันเยอะๆก็เป็นการเดินทางที่สะอาดไม่ก่อให้เกิดมลพิษด้วย ก็อย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ย MRT เขาอนุญาตให้นำจักรยานเข้าระบบรถไฟฟ้าได้ด้วยแต่ว่าจะต้องเป็นจักรยานพับได้ แบบนี้เท่านั้นนะคะ และเรื่องน่ารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงในปี 2567 ค่ะ MRT เลือกใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกแทนปูนซีเมนต์ธรรมดาเพื่อช่วยลดการปล่อยคาร์บอนเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ 1,200,000 ต้นเลย สรุปการเดินทางของปลาวันนี้นะคะปลาเดินทางด้วย MRT เนี่ยไปทั้งหมด 8 สถานีค่ะปลาปล่อยก๊าซคาร์บอนไปเพียงแค่ 96 กรัมเท่านั้นเองคุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วปลาเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าตัวเองปล่อยก๊าซคาร์บอนไปเท่าไหร่ ก็นี่เลยค่ะ MRT เขามีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Bangkok MRT นะคะ เราเนี่ยสามารถเช็คได้ว่าเวลาเราใช้บริการสถานีนี้ไปจนถึงสถานีนี้เนี่ยเราปล่อยก๊าซคาร์บอนไปเท่าไหร่ เราคนเดียวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนโลกไม่ได้ภายในวันเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเราทุกคนช่วยกันโลกของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และการเดินทางที่เบากว่าช่วยโลกได้มากกว่าที่คิดนะคะ ส่วน challenge นี้ค่ะปลาไม่ได้อยากจะท้าใครเลยนะคะ แต่ว่าท้าให้คุณค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวของคุณเองและโลกที่เรารัก